ช่วงกูรูขั้นเทพ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับรายการ DPU กูรูธุรกิจ รายการดีๆ ที่จะทำให้ท่านได้พบกับกูรูธุรกิจตัวจริงเสียงจริง ผมอาจารย์วีรพล สวรรค์พิทักษ์ ผู้ช่วยคณบดีคณะบริหารธุรกิจทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในช่วงที่ 3 กูรูขั้นเทพเช่นเคยครับ ในสัปดาห์นี้ครับเราพูดคุยกันในเรื่องของธุรกิจขนส่ง ธุรกิจขนส่งเป็นอีกหนึ่งธุรกิจหนึ่งที่มีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างมากพอเวลาเราพูดถึงกฎหมายเนี่ยนะครับผู้ประกอบการ SME อาจจะรู้สึกว่าโอ้มีเรื่องจุกจิกเยอะแยะมากมายที่ต้องเข้ามาดูแลนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ผู้ที่ประกอบธุรกิจไม่สามารถหลีกเลี่ยงเรื่องของกฎหมายได้นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเรื่องของกฎหมายเนี่ยนอกจากจะกระทบกับธุรกิจเราเองแล้วนะครับ ยังครอบคลุมไปถึงการดูแลผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้บริโภคต่างๆด้วยนะครับ วันนี้ในช่วงกูรูขั้นเทพของเรา เราได้รับเกียรติจากกูรูขั้นเทพตัวจริงเสียงจริงนะครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายธุรกิจ กฎหมายธุรกิจระหว่างประเทศ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองคณบดีฝ่ายบริหาร นอกจากนี้ครับ ท่านยังเป็นหัวหน้าสำนักงานช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายของคณะนิติศาสตร์ ปรีดี พนมยงค์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ยินดีต้อนรับอาจารย์ศรีสุรักษ์ สีวันนา สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับ ในสัปดาห์นี้รายการของเราเนี่ยนะครับ เราไปสัมภาษณ์ศิษย์เก่าคณะนิติศาสตร์ของเรานะครับ ที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจขนส่งครับอาจารย์ ทราบมาว่าอาจารย์สอน
ค่ะ
ท่านด็อกเตอร์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะดร.อรนุชแสงสุริยจันทร์ค่ะเจ้าของบริษัทมนตรีทรานสปอร์ตค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็เลยจะพูดคุยกันในเรื่องของกฎหมายธุรกิจครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของกฎหมายธุรกิจเนี่ยผมทราบมาว่าปกติแล้วผู้ที่ดำเนินธุรกิจโดยเฉพาะ SME เนี่ยควรจะศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายทั่วไปกับกฎหมายธุรกิจเฉพาะใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก่อนอื่นที่จะมาพูดคุยกันในเรื่องกฎหมายพวกนี้เนี่ยนะครับ ทางคณะนิติศาสตร์ ปรีดี พนมยงค์ของอาจารย์เนี่ยนะครับ เรามีสำนักงาน ช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมายสำนักงานนี้อาจารย์ดูแลอยู่ เรามีหน้าที่ยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
อ๋อค่ะ สำนักงานช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายของคณะนิติศาสตร์ ปรีดี พนมยงค์นะคะเราจะมีชื่อเรียกกันนะคะย่อๆว่าสชท
สชทครับ
นะคะ โดยสำนักงานนี้เนี่ยถูกก่อตั้งขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่ต้องการจะช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาทางด้านกฎหมายต่างๆนะคะแล้วก็ขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะในเรื่องของการ จะไปว่าจ้างนะคะทนายความหรือว่าที่ประสบปัญหานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำความตกลงนะคะแล้วก็ถูกเอารัดเอาเปรียบหรือว่าความไม่เข้าใจทางกฎหมายก่อให้เกิดความเสียเปรียบของเขา
อืม
นะคะตรงนี้เนี่ยคือท่านศาสตราจารย์สมชัยทรัพยวนิชนะคะท่านเป็นคณบดีคณะนิติศาสตร์ในสมัยนั้นนะคะ
ครับ
ท่านมีแนวคิดนะคะในการก่อตั้งสำนักงานนี้ขึ้นมาโดยต้องการช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้และประสบปัญหาทางด้านกฎหมาย
ครับ
การดำเนินงานของสำนักงานนะคะสจทของเรานี้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการให้คำปรึกษาปัญหาทางด้านกฎหมายต่างๆนะคะแก่ประชาชน
อืม
นะคะโดยเราเปิดนะคะกว้างนะคะทั้งประชาชนทั่วไป รวมตลอดถึงนะคะนักศึกษาหรือผู้ปกครองที่มีปัญหานะคะทางด้านกฎหมายก็สามารถเข้ามาปรึกษากับเราได้ เราก็จะให้คำแนะนำต่างๆนะคะเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น รวมตลอดถึงถ้าบางคนนะคะประสงค์ที่อยากจะทำสัญญาต่างๆนะคะแล้วก็ไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมาย
ครับ
ประสงค์จะให้เราช่วยร่างสัญญาให้ อันนี้เราก็ดำเนินการให้ค่ะ
อืม
เราดำเนินการให้แบบฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย
อ๋อฟรีด้วยเหรอครับ
ค่ะ
ครับท่านอาจารย์ครับทราบมาว่าคณะนิติศาสตร์ของธุรกิจบัณฑิตเนี่ยนะครับเราใช้ชื่อว่าคณะนิติศาสตร์ ปรีดี พนมยงค์อันนี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
อ๋อค่ะ เดิมเราใช้ชื่อว่าคณะนิติศาสตร์
ครับ
นะคะแต่ว่าต่อมาเนี่ยเราได้รับอนุญาตนะคะจากทายาทของท่านปรีดี พนมยงค์นะคะ อนุญาตให้ใช้นามท่านนะคะ
อืม
ต่อในนามของคณะนิติศาสตร์นะคะ
อ๋อ
ซึ่งการใช้นามของท่านปรีดี พนมยงค์นะคะในส่วนนี้เนี่ย ทางทายาทนะคะอนุญาตให้เพียงแค่2สถาบันเท่านั้นนะคะก็คือที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะกับที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
ครับ ครับ อ๋อ
นะคะ
เราก็เลยเรียกชื่อคณะนี้ว่าเป็นคณะนิติศาสตร์ปรีดี
ค่ะ ใช่ ค่ะใช่ใช่ค่ะ
พนมยงค์ ครับ อาจารย์ครับทีนี้พอเรามาพูดถึงในแง่ของกฎหมายธุรกิจครับอาจารย์จากที่เมื่อในช่วงเมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้ไปศึกษาธุรกิจมาแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กฎหมายธุรกิจเนี่ย เราเริ่มจากกฎหมายทั่วไปก่อนดีกว่านะครับอาจารย์
ค่ะ
กฎหมายทั่วไปเนี่ยต้องมีอะไรที่ผู้ประกอบการ SME ต่างๆเนี่ยต้องให้ความสนใจบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะในเรื่องของการประกอบธุรกิจนะคะอันดับแรกเลยคือกฎหมายพื้นฐานทั่วๆไปเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะการทำธุรกิจเนี่ยเราถือว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นถูกต้องไหมคะก็คือจะต้องมี
อืม ครับ ครับ
ถ้าเป็นธุรกิจในเรื่องของการให้บริการก็จะมีผู้ให้บริการกับผู้รับบริการนะคะ
ครับ
ถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการจำหน่ายนะคะการค้าถูกต้องไหมคะ
ครับ
ก็จะมีฝ่ายที่เรียกว่าพ่อค้าแม่ค้ากับลูกค้า
อาแม่ค้า ครับ
ก็ต้องมีการสร้างความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยพื้นฐานก็คือคุณต้องรู้จักวิธีการสร้างความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นเนี่ยสามารถมีผลบังคับได้ตามกฎหมาย
ครับ อืม ครับ
ในส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกฎหมายพื้นฐานทั่วๆไปเกี่ยวกับเรื่องของการทำนิติกรรมสัญญาต่างๆนะคะและหลังจากนั้นมาเนี่ยนะคะการทำธุรกิจเราก็ต้องการที่จะมีทุนในการประกอบการนะคะเริ่มแรกเราอาจจะใช้ทุนของเราเองอันนี้ไม่มีปัญหาซึ่งในกรณีถ้าเป็นการกู้นะคะในระบบสถาบันการเงินนี้ตรงนี้ไม่ค่อยน่าห่วงหรือน่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่าสถาบันการเงินก็ต้องถูกดำเนินการควบคุมภายใต้ข้อบังคับของกฎหมายอยู่แล้ว
อืมครับ ครับ ครับ อืมครับ
นะคะเราก็จะได้รับการปฏิบัติจากสถาบันการเงินนั้นเนี่ยอย่างถูกต้องตามระเบียบที่ถูกกำหนดไว้แต่ถ้าเป็นกู้ระหว่างเอกชนต่อเอกชนด้วยกันตรงนี้ก็ต้องพึงควรระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าการกู้นั้นเนี่ยปกติแล้วนะคะตัวผู้ให้กู้เขาก็มักจะรู้ว่าเขาต้องมีสัญญากู้
อืมครับ
นะคะแต่ในสัญญากู้เหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องทราบว่า เวลาเราจะไปเซ็นสัญญากู้ให้กับใครเนี่ยเราต้องพึงควรระวังในเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
อาทิเช่น ตัวเลขในสัญญากู้ต้องถูกต้องตามจำนวนจริงๆนะคะที่เราต้องการเขาเว้นช่องว่างไว้แล้วมาเติมภายหลังอันนั้นอันตรายอย่างยิ่ง
ครับ อืม ครับ
นะคะหรือว่าให้เราเซ็นสัญญานะคะเป็นข้อความกระดาษเปล่าๆนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะมากรอกข้อความให้เองนะคะตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็น
อืม
ปัญหานะคะแล้วก็เป็นความเสี่ยงภัยของเราด้วยเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยจะถือนะคะในเรื่องของการกู้ยืมเงินระหว่างเอกชนต่อเอกชนด้วยกันนะคะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามการทำสัญญากู้เนี่ยนะคะมีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะที่ถูกต้องตามกฎหมายตัวลูกหนี้ก็ต้องชำระหนี้ตามนั้น
ครับ อืม
นะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือในเรื่องของการกู้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของไม่อยากกู้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการระดมทุนตรงนี้เราก็มีนะคะในเรื่องของข้อตกลงนะคะในเรื่องเขาเรียกว่าเป็นข้อตกลงร่วมกันนะคะเพื่อประกอบกิจการ
ครับ อืม อืม
ก็จะอยู่ในรูปของการจัดตั้งเป็นห้างหุ้นส่วน
ครับ
ห้างหุ้นส่วนก็มีเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล
ครับ
หรือจะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือจะเป็นบริษัทจำกัดอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะพวกนี้
จำกัดครับ อืม แต่ละแบบก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะแต่ละแบบก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้ประกอบการว่าผู้ประกอบการเนี่ยคิดว่าตัวเองพร้อมในจุดไหนมากกว่ากันนะคะในส่วนนี้
อืม ทีนี้สำหรับผู้ประกอบการเริ่มแรกอะครับอาจารย์สมมุติว่าเขาเพิ่งเริ่มทำธุรกิจ SME ขึ้นมาใหม่ๆอาจจะเริ่มประกอบการด้วยตัวคนเดียวเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่จดทะเบียนได้ไหมเขาไม่ต้องเข้าสู่รูปแบบของการเป็นนิติบุคคลได้ไหมอันนี้อาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นผู้ประกอบการรายเดียวนะคะการไม่จดทะเบียนก็คิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรทุกอย่างมันอยู่ภายใต้ก็เรียกว่าทั้งส่วนได้ส่วนเสียอยู่กับที่ตัวเราคนเดียวเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถามว่าจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนคิดว่าก็ไม่น่าจะแตกต่างกันเท่าไหร่
อืมครับ อืมครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณเริ่มร่วมหุ้น
อืม
นะคะในส่วนนี้เนี่ยนะคะหุ้นส่วนเราเขาก็มีสิทธิ์ดำเนินกิจการเหมือนกับเราถูกต้องไหมคะอ่ะแล้วก็สิ่งที่เขาทำไปก็อาจจะต้องผูกพันตัวเราด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยก็ควรที่จะ จดทะเบียน
จดทะเบียนให้ถูกต้อง
ให้ถูกต้องค่ะ
แต่ทีนี้รูปแบบก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมใช่ไหมครับ
ขึ้นอยู่ใช่ค่ะ ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญก็คือแนะนำให้จดทะเบียนนะคะแต่ว่าถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยกฎหมายจะบังคับไว้อยู่แล้วว่าต้องทำการจดทะเบียนแล้วก็บริษัทก็บังคับไว้อยู่แล้ว
ครับ อืมต้องจดทะเบียนครับ ท่านอาจารย์ครับนอกจากกฎหมายเรื่องของการจัดตั้งธุรกิจแล้วเนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมามีประเด็นที่พูดกันเป็น เยอะแยะมากมายเลยนะครับในเรื่องของกฎหมายแรงงานในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ
ค่ะ ค่ะ
300 บาทเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผู้ประกอบการควรให้ความสนใจหรือให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ในเรื่องของการ ขึ้นค่าแรงงานนะคะขั้นต่ำเป็น300
ครับ
บาท
ครับ
นะคะในส่วนนี้เนี่ย ถูกประกาศบังคับใช้แล้วเป็นกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการต่างๆนะคะก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
ครับ อืม
แต่ว่าก็ได้รับกระแสมาเยอะนะคะว่าผู้ประกอบการประสบปัญหามากเพราะว่า
อืม
ถือได้ว่าเป็นการเพิ่มต้นทุน
ใช่ครับ
นะคะค่อนข้างสูงมากนะคะในส่วนนี้ค่ะ
อืม ก็แสดงว่าผู้ประกอบการเนี่ยในเรื่องของกฎหมายทั่วไปเนี่ยก็ควรจะศึกษาในทุกๆรายละเอียด
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่การจัดตั้งการดำเนินงานการทำนิติกรรมสัญญาต่างๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
กฎหมายแรงงานด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอเราลงไปถึงธุรกิจที่เป็นธุรกิจเฉพาะเนี่ยนะครับกฎหมายเกี่ยวกับธุรกิจเฉพาะอย่างช่วงที่ผ่านมาเราพูดกันในเรื่องของธุรกิจขนส่งครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ในธุรกิจขนส่งอาจารย์พอจะยกตัวอย่างให้พวกเราฟังได้บ้างครับว่า
ค่ะ
มันควรจะมีกฎหมายทางธุรกิจอะไรบ้างครับ
ค่ะก็คืออย่างเช่นถ้าธุรกิจขนส่งใช่ไหมคะนอกจากในเรื่องของพื้นฐานทั่วๆไปนะคะในเรื่องของการทำนิติกรรมสัญญาเพราะยังไงธุรกิจขนส่งก็จะต้องมีการติดต่อกับลูกค้าถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับ
การทำนิติกรรมสัญญาการจ้างแรงงานนะคะจ้างพนักงานขับรถจ้างพนักงาน ดูแลทำความสะอาดทุกอย่างเนี่ยนะคะพื้นฐานทั่วไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือกฎหมายเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจของตัวเองโดยตรงนะคะอย่างธุรกิจขนส่งเนี่ยก็จะมีพระราชบัญญัติขนส่งทางบกนะคะควบคุมกำกับเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินงานนะคะ
อืม ครับ อืมครับ ครับ อืม
การทำธุรกิจหรือการประกอบการของเขาเอาไว้
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจขนส่งนะคะพนักงานขับรถ นะคะก็จะต้องได้รับใบอนุญาตเป็นกรณีพิเศษไม่ใช่ใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ประจำทาง
อ๋อ
รถยนต์ทั่วๆไปของเรานะคะ
ส่วนบุคคลไม่ได้
ไม่ได้ค่ะต้องมีการสอบแล้วก็ได้รับใบอนุญาตเป็นพิเศษนะคะ
ไม่ได้ครับ อืม ครับ
และนอกจากนั้นเนี่ย ก็จะมีข้อบังคับนะคะอาทิเช่นนะคะพนักงานขับรถนะคะ ในกรณีกฎหมายก็จะบังคับเอาไว้เลยว่า พนักงานขับรถเนี่ยจะให้บริการก็คือเป็นพนักงานขับรถได้เนี่ยเป็นเวลาไม่เกิน4ชั่วโมงติดต่อกัน
อ๋อคือขับต่อเนื่องเกิน4 ไม่ได้
ต่อเนื่องไม่ได้ค่ะไม่เกิน4ไม่ได้
อ๋อครับ เอาถ้าอย่างงี้ผมสมมุติไปจังหวัดไกลๆอย่างเงี้ยทำยังไงครับ
ค่ะส่วนใหญ่แล้วพวกนี้ถ้าไปจังหวัดไกลๆหรือว่าระยะทางไกลๆนะคะ
ครับ
ตัวเจ้าของบริษัทหรือเจ้าของกิจการเนี่ยก็จะต้องเตรียมพนักงานขับรถมากกว่า1คน
อ๋อต้องสลับกันเหรอครับ
นะคะ ต้องสลับกันค่ะต้องสลับกันซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือติดต่อกัน4ชั่วโมงไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพอ4ชั่วโมงแล้วเขาต้องพักแล้วเขาจะมาขับใหม่ต่อได้เนี่ยได้
ครับ ครับ อืม อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะพวกบริษัทรับขนส่งนะคะคนโดยสารเนี่ยที่ต้องเดินทางไกลๆนะคะมีระยะเวลาในการเดินทางกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยเกินกว่า4ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับๆ
จะต้องจัดพนักงานขับรถนะคะมากกว่า1คน นะคะประจำรถ
อืม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของธุรกิจเฉพาะด้านเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะที่ผู้ประกอบการจะต้องทราบนะคะนอกจากจะขนส่งนะคะ ผู้โดยสารนะคะให้ถึงที่หมายแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือความปลอดภัยของผู้โดยสารด้วยเพราะฉะนั้นสภาพร่างกายของผู้ขับรถหรือพนักงานขับรถเนี่ยก็จะต้องพร้อมไม่เหนื่อยไม่ล้านะคะเกินไปกฎหมายก็จะบังคับและก็ควบคุมเรื่องพวกนี้เอาไว้
ครับ อืม ครับ อืม
นะคะ
แสดงว่าในแง่ของกฎหมายเนี่ยนอกจากกฎหมายทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์ยังต้องมีกฎหมายเฉพาะด้านของธุรกิจประเภทนั้นๆ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ผมทราบมาว่าอย่างถ้าทำธุรกิจอาหารเนี่ยก็ต้องมีอีกเยอะแยะมากมายมีพรบอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ทำธุรกิจอาหารก็จะมีเรื่องของพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคผลิตภัณฑ์สินค้าที่คุณออกมาวางจำหน่ายคุณก็ต้องได้รับนะคะเขาเรียกว่าการตรวจสอบแล้วจากองค์การอาหารและยาต้องมีตราอย.นะคะต้องมีเลขทะเบียนกำกับไม่เช่นนั้นคุณก็จะวางจำหน่ายนะคะไม่ได้
อืม ครับ ครับโอ้โหแสดงว่าคนเป็นผู้ประกอบการสมัยนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจ SME เนี่ยละเลยเรื่องกฎหมายไม่ได้เลยนะครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดด้วยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะฮะเพราะว่าเวลาเราทำธุรกิจมันอาจจะไม่ได้เป็นที่ตัวเราคนเดียวเราอาจจะต้องรับผิดชอบต่อผู้บริโภคด้วยนะครับอาจารย์
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์ครับคำถามสุดท้ายครับวันนี้เวลาเราน้อยนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะมีคำถามหรือว่าอยากจะปรึกษาทางด้านกฎหมายครับถ้าอยากติดต่อสำนักงานช่วยเหลือประชาชนของอาจารย์เนี่ยนะครับติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
ครับ
สำหรับสำนักงานช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายของเรานะคะ ถ้าจะติดต่อนะคะก็คือ เดินเข้ามาปรึกษาปัญหากฎหมายนะคะก็สามารถติดต่อได้โดยตรงที่คณะนิติศาสตร์ ปรีดี พนมยงค์นะคะ ตั้งอยู่ที่อาคาร3ชั้น8นะคะของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
ครับ
นะคะแต่ว่าถ้าไม่สะดวกนะคะก็สามารถโทรศัพท์มาปรึกษาเราได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 029547300 นะคะแล้วก็ต่อที่ 483
ครับ
ค่ะหรือ 641
อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆใช่ไหมครับ
นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะเราให้บริการฟรีค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับรายการของเราในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากท่านอาจารย์นะครับมาวิเคราะห์ในเรื่องของกฎหมายธุรกิจต่างๆครับก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆครับหวังว่าคราวหน้าเราคงได้รับเกียรติจากอาจารย์ในการพูดคุยในเรื่องของกฎหมายอีกนะครับขอบคุณอาจารย์มากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะค่ะ
โดยปกติแล้วเวลาเราพูดถึงกฎหมายธุรกิจนะครับจะมีกฎหมายอยู่2ประเภทที่เราควรให้ความสำคัญครับกฎหมายประเภทที่1คือกฎหมายทั่วไปนะครับในเรื่องของกฎหมายแพ่งต่างๆการจัดตั้งธุรกิจการประกอบธุรกิจการทำนิติกรรมสัญญาต่างๆนะครับส่วนประเภทที่2ครับเป็นเรื่องของกฎหมายธุรกิจเฉพาะอันนี้อยู่ที่ธุรกิจของท่านครับว่าธุรกิจของท่านเป็นธุรกิจประเภทไหน แล้วมีกฎหมายด้านไหนที่มาเกี่ยวข้องบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างครับรายการ DPU กูรูธุรกิจของเราในวันนี้ครบถ้วนทุกอรรถรสเลยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการของเราจะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่สนใจในการประกอบธุรกิจและผู้ที่ดำเนินธุรกิจอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามครับสัปดาห์หน้าเรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายนะครับอย่าลืมติดตามชมทางช่อง True Vision 25 Smart SME Channel เวลา 11 น.ถึง 12 น.ทุกวันศุกร์และออกอากาศอีกครั้งเวลา 23 น.ถึง 24 น.วันนี้กูรูทุกท่านขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้า DPU กูรูธุรกิจ จะพาคุณไปเจาะลึกวงการธุรกิจส่งออกเสื้อผ้า ติดตาม DPU กูรูธุรกิจได้ทุกวันศุกร์เวลา 11 น.ทาง Smart SME True Vision 25